ก็บริษัทเราก็ยึดมั่นในแง่ของการดูแลพนักงานนะคะ เรามีหลักที่เรียกว่าบางจาก 100x ในสภาพแวดล้อมต่างๆนี่เราก็จะดูแลให้เหมาะสมกับการทำงานนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามกาลสมัย นอกจากนั้นก็คือในแง่ของการ develop พนักงานเองนะคะเรามี training แล้วก็ปรับให้เหมาะกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างปีที่ผ่านมาเราก็เน้นเรื่องของพวก digitalization เรื่องของ AI เราใช้ data ในการที่ analyze ว่าแต่ละ generation ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยสวัสดิการควรจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำตลอดเพื่อดูแลพนักงานของเราค่ะ บริษัทของเรานะคะก็เป็นบริษัทที่เรียกว่าเป็นบริษัทพลังงานชั้นนำของประเทศ แล้วเราก็ยึดมั่นในการเป็น Green Energy Business Generation รุ่นใหม่ๆ ที่ให้ความสำคัญกับ ESG นะคะบริษัทเราก็เป็นบริษัทที่มั่นคง แล้วก็เป็นทางเลือกของพนักงานที่จะเข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคมได้นะคะเพราะอันนั้นก็คิดว่าเป็นเหตุผลหลักนอกเหนือจากเรื่องของการที่เราให้ความสำคัญในแง่ของการดูแลพัฒนาพนักงานให้ไปเรียกว่าได้จุดสูงสุดของ career ค่ะ